โอ้วันนี้ครับวันขึ้นปีใหม่ วันนี้ครับโอ้โห พุทธศาสนิกชนครับโอ้โหวัด ร่วมกันทำบุญที่วัดโพธิ์ชัยของพวกเรา
เพื่อโชคดีต้อนรับปีใหม่ปี
ครับเดี๋ยวเราไป ให้พระอาจารย์ อวยพรหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวทำบุญแป๊บนึง ครับ ถวายหนึ่ง ครับ
ครับมาเลยครับว่างๆเริ่มต้นเป็นเศรษฐีที่นา
ครับผมนมัสการครับ อ๋อ
เริ่มต้นเป็นราชาที่ต้อนรับพุทธศักราชใหม่นะกองการ
ขอบคุณครับ เนี่ยครับมีอันนี้ด้วย
อย่างนี้ตารางวาละ50 บาท
ครับ
เจิมหน้าผากด้วย เดี๋ยวจะหาว่ามัวศกไม่บอกนะมันไม่เรื่องนะครับ
ครับเดี๋ยวเราเข้าไปสักการะหลวงพ่อกันนะครับ จะอยู่ข้างใน
สอบนี่นะครับข้างบนแล้วก็ไปต่อด้วย
สวยมากๆ ครับองค์หลวงพ่อเดี๋ยวเราไปไหว้กันเลยครับผม โอ้ สุดยอดครับ วันนี้ก็เป็นวัตถุ บูชาของปีนี้นะครับ จะเป็นนาคปก ปี66นี่ก็คือวัตถุมงคลหรือพระเครื่องครับที่ทางวัดได้ออกไว้ให้ ประชาชน ไว้บูชากันนะครับเนี่ยก็จะมีหลากหลาย อย่างวันนี้ก็คือกฐิน ช่วยที่ดินวัด ก็เนี่ยฮะประชาชนก็จะมา เรียกว่ามาโฮมกันครับภาษาอีสาน ครับนี้ท่าเรือที่จะไป เนี่ยฮะนมัสการพระธาตุกลางน้ำ ที่เคารพศักดิ์สิทธิ์ของทั้งชาวไทยและ พี่น้องสปป.ลาว ครับอันนี้ก็พระธาตุ กลางน้ำนะครับว่ากันว่านี่มีพญานาคนี่คอยปกป้อง รักษาอยู่บริเวณเนี่ยครับ ครับแหมอันเป็น Unseen Thailand เลยนะฮะ ครับก็ วันนี้ก็ถือว่าครบนะทั้งวัด โพธิ์ชัยมาสักการะหลวงพ่อพระใสที่จังหวัดหนองคายครับ รวมไปถึง เราได้ไปเยือน พระธาตุกลางน้ำนะครับ ที่วัด พระธาตุนะครับ ก็ถือว่า จบครบกระบวนท่า หมายถึงว่า signature ในสายธรรมะนะครับ หรือสายมูด้วย ที่ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดหนองคาย ทางอีสานตอนบนของเรานะครับ EP นี้ก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหน แล้วเดี๋ยวคอยติดตามกันครับ